ใช่ ใช่ พอไป สี่ชั่วโมงเต็มพอหรือยังคะ พอ พอหรือยังคะ โอ้ยนอนตั้งสี่ชั่วโมงอุ้ย พอหรือยังทีนี่อารมณ์ดี เออ พอหรือยัง ฮะ อาจิ้วจะนอนอีกวะอาจิ้วควันมาอ่ะควันมา สี่ชั่วโมงเต็มเลย แต่แม่ก็ไม่ได้นอนอยู่ดี พอใจค่ะ นี่นอนทีละปิดละปิดเนี่ยแม่จมนี่นอนสี่ชั่วโมงเลยเนาะ เนาะ มันเป็นเพิดเต็มเนาะตีสี่ชั่วโมงนี่เพิดเต็มแล้ว ฮะ นอนตะเลิดนี่เพิดเต็มแล้วปะนี่ ขี่ไป อื้อไปอู้ตดปลอม <laughs> เอาอันนั้นนั่น อันนั้นนั่น อันนั้นนั่นนั่นนั่น ฮะ ฮะ ฮะ